อันเก่างวดก่อนเนาะก็คืออาจารย์แม่ได้465แล้วก็มี FC ไปซื้อถูก865ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะถูก3ตัวก็มีนะครับ FC ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมเนาะ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกับอาจารย์แม่งวดนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นหลักฐานเก่าในงวดก่อนเนาะ
ដាក់ពងកណា
ตอนนี้อาจารย์แม่ก็กำลังจัดเตรียม ผลไม้นะครับในการ บูชาขอองค์ปู่นะครับ
ไหนดัก
ขอ ผลไม้มาเยอะเลยนะคะ
ก็โมทนาสาธุบุญกับท่านผู้ชม FC ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์แม่ที่ร่วมค่าผลไม้ร่วมบุญกันมานะครับยังไงก็ขอให้
อำนาจบารมีองค์ปู่ฤาษีบารมีองค์เทพเจ้าทั้งหลายจอยโมนังคลูนกายสมทำนายดวงชะตาสมเบิกโชคเบิกเลียบเวียสนาขอบุญญาบารมีในการทำพิธีด้วยเถิดนาขอบูชา บูชา บูชา ด้วยนาสมเมยสมา เสขากโร สังโฆเอ เสขากโรสังโฆนะโมพุทธายะองค์พระเมตตาอัญเชิญองค์ปู่เจ้าข้าองค์ปู่นาคาองค์ยานาคีก็อำนาจบารมีคุณพระศรีช่วยดลบันดาลประทานพรวอนช่วยเปิดโชคให้ลูกด้วยนะด้วยลูกศิษย์ทั้งหลายมีจิตศรัทธาขอบูชา บูชา บูชาด้วยพวงมาลาดอกไม้ของไหว้ทั้งหลายขอให้ท่านได้มารับขวัญบูชา องค์ปู่เจ้าข้าองค์ยาประสิทธิลงมาประสิทธิลงมาเจ้าข้าเอ๋ยประสิทธิลงมา รับขวัญด้วยเถิดนา องค์ปู่เจ้าข้า รับขวัญด้วยเถิดนาด้วยลูกศิษย์มีจิตศรัทธาบวงสรวงผลไม้ของปู่ย่า ขอโชควาสนา เอ๋ยขอโชควาสนา ช่วยนำพาเปิดทางส่องแสงสว่างเปิดทางให้ลูกให้หลานดลบันดาลดลจิตนิมิตดลใจ ลูกขอพรครั้งใหญ่ขอให้ได้ใจด้วยเถิดนาขอให้องค์ปู่เมตตา สมเมยสมา เมตตาเอ๋ ยขอปู่ เมตตาองค์ยาปราณีขอบวงสรวงณค่ำคืนนี้ขอให้เมตตาปราณีลูกด้วยเถิดขอจงเปิดดวงชะตาเปิดเอ่ยวาสนาช่วยนำพาให้ลูกหลานด้วยเถิดจงบังเกิดกำเนิดโชควาสนาสมสมาเอ่ยสมเอ่ยสมา คุณเอ่ยพระแม่คงคาคุณแม่นางฟ้าแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้ขอบารมีครูบาอาจารย์องค์เทพธรรมดานสมประทานเอ่ยตาไงแน่เอ่ยขยมสมเอ่ยขยมสมเอ่ยสมเอ่ยน้อยใหญ่ตา เนี่ยบวงสรวงองค์เทวาปูนาคายานาคี ก็อำนาจวาสนา บารมี องค์ปู่ย่าที่มีขอบารมีจงมา บารมีองค์ปูนาคาองค์ญานาคีขออำนาจบารมีจงบังเกิดนาบัดนี้บารมีจงมาบารมีจงเกิดทันตาจงมาเอ่ยจงมาจงมาเสขากริสังคาวยะสังฆเรวะอิสังฆมยะสังฆเรตวาสังฆาวโรสังโฆนโมพุทธายะสังฆเตมาหิสังฆพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาเรตวาสังฆาวโร สังโฆ บูชาเรวหิสังฆวยะเรตวะหิสังฆวโรสังโฆนโมพุทธายะสังฆเตมริหิสังฆวยะสังฆเรตวาสังฆพุทธบูชาบูชาสังฆริหิสังฆบูชาบูชาเรวหิสังฆบูชาสังฆวโร บูชาสังโฆนโมพุทธายะสังฆเตมหิสังฆวายะสังฆเรวหิสังฆมยะสังฆเรตวหิสังฆมยะสังฆปัญจหิสังฆวายะสังฆเรวาสังฆวโร สังโฆนะโมพุทธายะสังฆเตมรหิสังฆาวยะสังฆพุทธมายะสังฆเรวหิสังฆตมรหิสังฆาวยะสังฆเรวะสังฆวริหิสังโฆนะโมพุทธายะสังฆเตมรหิสังฆาวยะสังฆตมาสังฆบูชาบูชาเรวะหิสังฆมายะสังฆเรตวาบูชา เรวะบูชา บูชาเทวาบูชาเทวาบูชาเทวาสังฆริหิเสสักขริหิสังฆวยะเรวะอิหิสังฆนามัหิเสสังฆเรวะหิสังฆปัจจหิสมาบูชาคาโรสังโฆนะโมพุทธายะสังฆเทมะอิหิสังฆวยะสังฆวโร สังฆวโรสังโฆนะโมพุทธายะสังฆเตมะสังฆวายะสังฆเรวะหิสังฆมยะสังฆเรตวาเรตวา เรตวาสังฆวยะหิสังฆมยะสังฆเรวะหิสังโฆนะโมพุทธายะพุทธเทมะหิสังฆวยะสังฆเรวะหิสังฆมยะสังฆโร สังฆโรสังฆโร สังฆโรนะโมพุทธายะพุทธสังฆวยะสังฆเรวะหิสังฆมยะสังฆเรวะหิสังฆตมหิสังฆวยะสังฆปัจจหิสมาบูชา หิสมา บูชา องค์ปูนาคา องค์ยานาคีบวงสรวงวันนี้ลูกขอบารมี ขอบารมีองค์อ้อยปู่ย่าเมตตาลูกด้วยเถิดจงเปิดดวงชะตาเปิดโชควาสนาให้ลูกศิษย์ด้วยเถิดนะบูชา บูชาบูชาสมสมัยบูชาบูชา บูชาเรวะอิสังฆามายะสังฆเรวะอิสังฆามายะเรวะอิสังโฆนะโมพุทธายะสังฆวยะสังฆเรวะอิสังฆตมหิสมาบูชา บูชาสังฆริหิเสสังฆมายะสังฆตมหิสังฆ วายะสังฆมายะสังฆเวยะสังฆโรโยโส สังโฆ สังโฆนะโมพุทธายะสังฆาวายะสังฆเรวะอิหิสังฆมยะสังฆตมหิสังโฆนะโมพุทธายะสังฆนมะสังฆวายะสังฆนมหิสังโฆนะโมพุทธายะสังฆสังฆตมะสังฆวายะเรวะหิสังโฆนะโมพุทธายะเรวะหิสังฆตมหิสังฆวายะสังฆเตมรหิสังฆวายะเสสังฆนมหิสมาสามากายะสังฆตมหิสังฆวายะสังฆเรวะหิสังฆตมหิสังโฆนะโม สังโฆนะโมสังโฆนะโมสังโฆนะโม สังโฆนะโมพุทโธธัมโมสังโฆโกโยโรโสสังโฆนะโมปทายะสังฆเตมหิสังฆวายะสังฆเรวะหิสังฆตมหิสมาบูชาสังฆาบูชาเรวะหิสังฆบูชาสังฆนมหิสมาบูชาบูชาสังฆวหิสังฆมายาสังฆเรตวาเรวา เรวาสังฆหิเสเอสังฆมยะสังฆเรวะหิสังฆมยะสังฆเรตวะหิสังฆเรวะหิสังฆมยะเรวะหิสังฆธรรมหิสังโฆพุทโธอรหังพุทธังธัมมังสังโฆโรโยโส สังโฆนะโมพุทธายะสังฆเตมะสังฆวายะสังฆเรวะหิสังฆมยะสังฆเรวะสังฆตมะสังฆบูชาเรวะ เรวะอาสังฆาวายะสังฆาเรตวะหิสังฆมายะสังฆปัญจคริหิสังฆมายะสังฆเตมรหิสังโฆนะโมพุทธายะพุทธสังฆปัญจเคระหิสังฆเคระหิสังฆมายะสังฆเรวะสังฆพุทธบูชาเตมาหิสังฆวายะสังฆเรตวะหิสังฆมายะสังฆพุทธมายะสังฆเรวะหิสังฆโร สังโฆนะโมพุทธายะสังฆมายะสังฆปัญจคีรมัสสะสังฆเตมรหิสังโฆนะโมพุทโธธัมโมโกโยโรโสสังโฆนะโมพุทธายะองค์พระเมตตาองค์ปูนาคาองค์ยานาคีเปิดโชคบารมีขอโชคชะตาราศีบารมีให้ลูกศิษย์ด้วยเถิดนะเปิดโชคดวงชะตาสาธุสังฆามายะสังฆเรวะสังฆเรตวาหิสังฆเรวะหิสังโฆพุทโธอรหังพุทธังธัมมังสังฆายามาสาสังฆเรวะสังฆปจาหิสังฆมายะสังฆพุทธมายะสังฆเรวะหิสังฆตมหิสมาบูชา เอ้ยสมาบูชา บูชา ขอองค์เมตตาบูชาการโรสังโฆนะโมพุทธายะบูชาองค์พระปูนาคาองค์ญานาคีเปิดโชคบารมีบูชาณบัดนี้บารมีจงมาบารมีจงมาบารมีจงมาอัญเชิญองค์เทพเทวาครูบาอาจารย์ครุบตึกครุบสถานองค์กุมารเจ้าข้าเจ้าโมจุยเบิกโชคเลียเวสนาคุณตาปูฤาษีบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิประกาศสิทธิ์เทพยดาเทวดาคุณเงยใหญ่กลาตากลีประภูมิเจ้าที่เบิกโชคบารมีณบัดนี้บารมีจงมาบารมีจงมาบารมีจงมาเปิดโชคลาภวาสนาสมสมา สมสมาบูชา เสมาเสมาบูชาเสมาบูชาบูชาสังฆาวริหิสังฆมายะสังฆเรวหิสังฆมายะเรวหิสังฆวยะหิสังโฆนะโมพุทธายะพุทธสังฆตมหิเสสมาบูชา สังฆามายะสังฆเตมรหิสังฆวายะสังฆตมหิเสเอสังฆวยะสังฆเรตวาเรตวาสังฆพุทธามายะสังฆเรวหิสังฆมายะสังฆเตมหิสังฆวายะสังฆเตมะสิหิสังฆวายะสังฆเรวหิสังโฆนะโมพุทธายะพุทธสังฆมายะสังฆเรตวาสมสมาเอยสมเอยสมาเอยสมเอยสมาบูชาคุณใหญ่คุณตาคุณน้อยเทวาองค์เทพเทวดาองค์ปู่นาคาองค์ญานาคีเปิดโชคบารมีณบัดนี้สมบารมีเอยสมเอยบารมีเอยสมบารมีองค์ปู่นาคาองค์ญานาคีบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประกาศสิทธิ์อิทธิฤทธิ์ครูบาอาจารย์เจ้าโมบันดาลประธานบารมีเบิกโชคเลียบอยเนียงไสรเบิกบารมีแผ่นใดแผ่นตึกรำลึกดาวคุณแม่คุณเอาเจ้าโมช่วยเบิกเคล้าครูเอาเจ้าขาสาธุสังโฆนะโมปทายะองค์พระเมตตาองค์เทพเทวาครูเอ๋ยเทพยดาเทวดานางฟ้า ประสิทธิลงมาประสิทธิลงมาบูชาบูชาเสคาริหิสังฆบูชาสังฆวยะบูชาสังฆตมรหิสังฆวยะสังฆเรตวาหิสังฆพุทธสังฆเรมหิสังฆวยะสังฆโร สังฆโรสังโฆ นะโม สังคโรนะโมพุทธายะสังฆเตมะสังฆวายะสังฆเรตวาอิสังฆมยะสังฆเรวะอิสังโฆนะโมพุทธายะสังฆเตมะริหิสังฆวายะสังฆเรตวาบูชา บูชา บูชา บูชาเสขาเสขาบูชาคารหิสังฆมายะสังฆเรวะหิสังฆนมหิสมาสมาบูชาสังฆวรหิสังฆมายะสังฆตมหิสังโฆนโมปทายะพุทธสังฆวยะสังฆเรตวะหิสังฆมายะสังฆเตมรหิสังโฆนโมปทายะ เสสังฆนมหิเสเสสังฆหิสมา สมาสังฆหิสมากาโร กาโรสังโฆนะโมปทายะสังฆหิเสเสสังฆวยะเรตวาบูชาบูชาสังฆนมหิเสเสสังฆวยะบูชาบูชาเรตวาเรตวาสังฆวโร สังโฆนะโมปทายะพุทธสังฆหิสมาบูชาเรตวาสังฆตมหิสมาบูชาสังฆหิสมาบูชาเสขหิสังโฆ อันนี้อาจารย์จะบอกไปเลยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็อันนี้จะเป็นปัจจัยของลูกศิษย์นะ ที่ร่วมบริจาคมา100 200 300 500เนาะบางคนก็บริจาคมาในค่าธูปเทียนที่ให้อาจารย์ใช้ที่สำนักอาจารย์ด้วย
ค่ะ
บางคนก็บริจาคมาเป็นพันมันแล้วแต่ว่าที่เขาได้โชควาสนาเนาะสังฆหิสมาในการทำพิธีบวงสรวงช่วงเวลานี้ลูกศิษย์ทุกท่านที่ได้ดูอาจารย์ทำพิธีก็ขอให้ปรารถนาเอาเองเนาะคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บคนที่ติดขัดคนที่มีอุปสรรคคนที่ไม่มีดวงไม่ได้เปิดโชคเปิดวาสนากับเขาก็ขอให้อธิษฐานจิตเอาเองนะเพราะว่ามันเป็นอานิสงส์ในการศรัทธาและก็เคารพบูชาครูบาอาจารย์เสสังขวายะเรตวาเรตวาสังฆหิสมาแต่คราวนี้ปู่ท่านมาท่านบอกว่า
ค่ะ
ท่านก็จะให้ไปแบบง่ายๆสังฆตมหิเสเนาะ ให้แบบง่ายๆจะได้ไม่ผิดพลาด
ครับ
เสครหิสังขโรเนาะอันนี้อาจารย์ไม่รู้แต่ว่าปู่ท่านลงมาท่านว่าอย่างนั้นเสสังขตมหิสมาสมาสังขวรหิสมากาโรให้ลูกศิษย์ที่ศรัทธาถวายปัจจัยมามีความเคารพบูชาครูบาอาจารย์องค์ปู่องค์ย่าเสครหิสมาด้วยจิตศรัทธาเนาะขอให้ปรารถนาในสิ่งที่ต้องการท่านได้ประทานตัวเลขมาสังฆหิสมาเนาะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าเลขที่ท่านให้มาวันนี้จะเป็น294
294
294
294ท่านเน้นบอกว่า94สังฆหิสมาแต่อาจารย์จะไล่ไปว่าเป็น92 93 94เป็นตัวเรียง แต่หลัก3ตัวท่านให้มา294 แต่ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงอาจารย์จะให้เป็น92
ครับ
93 94หรือจะขึ้นไปถึง95
ค่ะ
แต่อาจารย์จะไล่มาอย่างนี้เลยนะอยู่ที่หลัก9อยู่เสสังขวยะเรตวาเรตวาหิสังครหิสมาอีกขาหนึ่งสังฆนามหิสมาท่านบอกว่าเป็น08 08ท่านบอกว่าให้ขึ้นเป็น18 08กับ18เท่านั้นจะไม่ได้ให้ขึ้นเยอะเสคระหิสังฆนามหิสมาแต่เลขที่ประทานมาคือ08 294เสสังฆตมหิสมาบูชาเรตวาเรตวาสังฆรหิสมากาโรกาโรสังโฆนะโมปทายะปทหิสมาเนาะท่านให้มาแค่นี้
ครับ
สังฆหิสมาเนาะ
อืมท่านให้มา294แล้วก็ให้ขึ้นลงใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ใช่อันนี้อาจารย์ให้ขึ้นลงเองเพราะว่าเมื่อกี้มันมาตรงเนาะ
อืม ครับ
มาตรงแล้วอาจารย์คิดว่า มา มันก็จะเป็นการพลิกแปลงอาจารย์ไม่รู้แต่ว่าท่านให้มา294อาจารย์จะให้ซื้อเป็น92 93 94หรือว่าจะขึ้นไปถึง95ก็ได้แต่ที่ท่านให้มาเน้นคือ294เนาะ
ค่ะ
ครับ
เสครหิสังโฆหรือคนจะตัดหน้าตัดหลังแต่ถ้าตัดหน้าตัดหลังมันก็เป็น92 93 94ที่อาจารย์ให้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็น294สังฆนามหิสมา ส่วนด้านขวาล่างมาก็จะเป็น08เสครหิสังฆนามหิสมาขึ้นมาหน่อยก็คือ18ท่านให้แค่นี้
ค่ะ ก็ถือว่าแนวทางมีไม่เยอะนะคะ
อืมครับ
เพราะว่าปู่ท่านจะไม่ได้ให้เลขมาหลายตัวท่านจะให้มาแค่นี้แต่ที่ให้ขึ้นลงอาจารย์เป็นคนบอกเองให้ขึ้นลงเนาะ
ค่ะ
สาธุสังฆตมหิสมาสมาสังฆหิสมาแต่อาจารย์ไม่รู้ว่าคราวนี้มันจะมาแบบไหนเพราะว่าเลขแต่ละงวดมันจะสลับกันเนาะ
อืม ครับ
บางทีจะสลับหัวบางทีก็จะกลับบางทีก็ออกตรงบางทีบนออกล่างล่างออกบนเพราะว่าท่านจะให้มา2ตัว2ตัวเนาะเป็น2 ตัวกับ3ตัว
ครับ
เสครหิสมาการโรก็ให้ลูกศิษย์อธิษฐานจิตเอาเนาะ ว่าอาจารย์จะขอสวดมนต์ต่ออีกนิดนึง
ครับ
จ้ะ
ก็คือว่าเลของค์ปู่ท่านให้มาบางทีก็ต้องกลับหัวบางทีก็ต้องกันบนล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ใช่ ใช่เพราะอันนี้มันเป็นอะไร94ถ้ากลับหัวมันก็จะเป็น64เนาะ
ครับ
264เนาะค่ะ
จ้ะ264 294ถ้าขึ้นลงอาจารย์ให้ขึ้นมาเป็น92 93 94เรียงไปเลยเป็นเลขเรียงไปเลย
ครับ
แต่ท่านให้มาตัวเดียวแค่นั้นแหละ294
92 ครับ
แล้วก็08แล้วก็ 18เนาะ
08 18เสครหิสังขวยะเรตวาเรตวาสัพหิสมา
92 93 94
ก็ อัน ท่านบอกว่า ถ้ามีโชควาสนาเนาะคือวันนี้ท่านเต็มใจประทานให้สังฆอิหิสมาบวงสรวงคราวหน้าท่านบอกว่าขอเป็นคนละโต๊ะ
ก็ให้
โต๊ะต่อกันให้ยาวสังฆอิสมาเนาะ
อ๋อ ครับ
สังฆตมหิสมาบูชาเหมือนว่าการบวงสรวงวันนี้เหมือนท่านก็เป็นที่พอใจ เสขระหิสังฆตมหิสมาแต่ท่านบอกว่าทุกครั้งที่บวงสรวงบูชาขาดไปอย่างหนึ่งเนาะที่อาจารย์ไม่เคยใส่ให้ท่านเลย
ครับ
คือหมากพลู
อ๋อ
ท่านก็ทวงมาอยู่สังฆหิสมาเนาะเดี๋ยวคราวหน้าก็จะบูชาหมากพลูให้ท่านเนี่ย
ครับครับผม อืม แล้วก็ที่ว่ามีปู่ที่อยู่ข้างๆอยากจะมาอยู่กับตำหนักอาจารย์สงัดใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ก็ ใช่วันนั้นที่สวดมนต์เนาะท่านให้735
ครับ
อันนั้นไม่ใช่ปู่นาคายานาคีเนาะแต่เป็นเหมือนในนิมิตเป็นเจ้าที่
อ๋อ
ในป่าในทุ่งนาเนี่ยที่ท่านอย่างมา อันนั้นก็เป็นตั้งแต่ตอนที่อาจารย์สวดมนต์เห็นตั้งแต่ครั้งก่อนเนาะ อันนั้นก็คือ735
ครับ
แต่อาจารย์ก็บอกว่าก็แล้วแต่ลูกศิษย์จะเลือกเนาะอันนี้ก็คือดวงแต่ละคนโชควาสนาแต่ละคนความชอบความเลือกแต่เลขของปู่ก็มีตัวเดียว294เนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มา0818
ครับ
จะขึ้นลงพลิกแพลงกลับหัวกลับหางก็ แล้วแต่ลูกศิษย์เนาะ
ครับครับผม
สังฆหิสมา
บางทีเลขปู่ให้มาบางทีก็ต้องขึ้นลง
ใช่ เสขระหิสมา แต่อาจารย์คิดว่าที่ติดมาน่าจะเป็นเลข9กับเลข8แล้วน่าจะอยู่ใต้ตัว
ครับ
ค่ะ
สังฆหิสมาก็ให้ลูกศิษย์ปรารถนาเอาเองเนอะสังฆตมหิสมาอาจารย์จะ
โอเคเนาะไป ครับครับผม
คุณ
ขอสวดมนต์ต่ออีกนิด
ครับ
ค่ะ
หนึ่ง
ผมขอบคุณอาจารย์แม่มากๆนะครับ
ขอบคุณอาจารย์แม่มากๆนะค
สาธุส
ไป
ะ
าธุสาธุสังฆตมหิสมา
อ๋ออาจารย์
สมาสังฆยะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์แม่เตี่ยวนะคะ
พุทธสังฆตมหิสังฆวายะสังฆ
วันนี้เลขทำพิธีมี 294 08 18 นอกนั้นเป็นตัวกันนะคะท่านผู้ชม
หิสังโฆนโมทายะพุทธสังฆวยะ สังฆเทวหิสังฆ หิสังฆวายะสังฆเรตวหิสังฆตมหิสมา
แล้วก็ความฝัน 735เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
สังฆคาโรสังโฆพุทโธอะระหังพุทธังสัมมาสัมพุทโธโยติสังโฆพุทธายะพุทธสังฆ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
วหิสังฆวายะสังฆเรตวา เรตวาสังฆตมหิสังโฆนโมทายะพุทธสังฆวายะสังฆเรตวหิสังโฆนโมทายะพุทธสังฆตมา
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ